อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมากับปอโคนี่คนเดิมนะคะ แล้วก็เกมยันเดเระ Demo เช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะมาเล่นแบบใช้สูตรอีกแล้วนะคะ ทุกคนใช้แล้ว คือปอเนี่ยจะมาเล่นยันจังแบบว่าเกรียนๆนะคะ ทุกคนไปค่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะจะไม่มีใครทำเหมือนปอแน่นอนนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยก็ไปค้นพบวิธีหนึ่งมาค่ะ ในการฆ่าคนคนหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมแล้วก็อำมหิตนะคะ แล้วเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คือไอ้มอดนี้เนี่ยปอเนี่ยเคยใช้ไปแล้วค่ะ แล้วก็ค่อนข้างชอบมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวปอจะมาลองกดที่ตัว W นะคะทุกคนปรึมนี่เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ปอจะมาทำการหยุดเวลาจ้าปรึม นี่แหละค่ะ คือท่าไม้ตายของผู้หญิงคนนี้นะคะ บอกเลยว่าคือเป็นสูตรเดียวที่ปอเนี่ยชอบมากๆที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่า skill คือโคตรจะโกงเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถนะคะทำการหยุดเวลาได้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถนะคะ กดใช้ท่าไม้ตายได้ด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวปอขออนุญาตนะคะ มาเปลี่ยนทรงผมนิดนึงแล้วกันนะครับ เอเดี๋ยวนะ จะเอาเป็นทรงไหนดีนะ อุ๊ย ทรงนี้ก็ดีอยู่นะคะ ทุกคน อือหือเซ็กซี่ไหมล่ะคะ แต่ว่าก็มีอีกหลายๆทรงเลยนะคะ จริงๆเนี่ยคือเราเนี่ยสามารถนะคะ ใช้เป็นทรงผมของยันจังก็ได้นะคะ แต่ปอขอหาก่อนแล้วกันนะคะ ว่าจะมีหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะมีนะคะ ทุกคนไปค่ะไปหากันดีกว่า หูดูสิคะ คือแบบมีหลายทรงเลยอะค่ะ โอ้ยคือแบบเลือกไม่ถูกเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ สนุกแน่นอนจ้ะแม่ เฮ้ย ทรงนี้มันคุ้นๆนะนี่ เหมือนจะเป็นทรงผมของยันจังค่ะ แต่ว่าด้านหลังคือไม่มีผมนะคะ <laughs> เฮ้ย แต่ว่ามันก็พอใช้ได้อยู่นะคะ แต่คือข้างหลังแปลกๆอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ขอเปลี่ยนแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเลียวบะ เลียวบะคือแม่ของยันจังนะคะ ทุกคน เอาล่ะ ทุกคนบอกเลยว่า เฮ้ยนี่ไงปอเจอแล้วค่ะ ทรงผมของยันจังนะคะ เฮ้ย คือแบบเป็นลุคที่โคตรเซ็กซี่เลยอะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยก็กำลังแบบว่าหยุด ในขณะชั่วคราวนะคะ เราเนี่ยจะมาทำบางอย่างค่ะทุกคน <laughs> เธอนี่มันเป็นก้างขวางคอจริงๆเลยนะ ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้ เธอก็ยังคงเป็นก้างขวางคอที่โคตรจะน่ารำคาญเลยนะจ๊ะ ไลบารุ เอาละค่ะทุกคน เราจะมา เราจะมาฆ่านางกันนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้า เอาเดี๋ยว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 ปอกดผิดนะคะ กำลังคิดอยู่ว่ามันกดยังไงวะ ใช้มีดนะคะทุกคน ปอขอลองดูก่อนนะคะว่ามันใช้ยังไงเนาะ อ๋อ นี่ปะ อ่า เอาละ เอาละ โอ้โหย พอเหมาะพอเจาะเลยนี่หว่า เพราะว่า เอิ่มไลบาลุนะคะ รุ่นพี่แล้วก็ออสนะเนี่ยคือต่อแถวกันเดินเลยนะคะ ดีเลยดีเลย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาฆ่าพวกแกเนี่ยเรียงตัวเลยแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> นี่โคตรเท่อะเดี๋ยวปอจะเอามีดนะคะ ออกมาเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาจะต้องไม่มีทางหนีรอดไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ใช้มีดหลายๆเล่มเลยนะคะ ดูดิหูโคตรแบบอำมหิตอะบอกเลยว่าเป็นสูตรที่ทุกคนจะต้องไปลองใช้ดูนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสะใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในการฆ่าเนี่ยคือคนที่ตายเนี่ยก็จะเป็นแค่ออสนะแล้วก็ไลบาลุนะคะ รุ่นพี่จะไม่ตายนะคะ เพราะว่ารุ่นพี่คืออมตะค่ะ คือฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะคะ คุณแม่ค่ะ ถามจริงๆแหละ มาสิ มาสิ นี่ทำท่าดีดนะคะ ดีดเล็กมีดมาค่ะ หู เอามาเยอะๆเลย เอามาเยอะๆเลย <laughs> ทีนี้แหละ พวกแกก็จะได้ ตายกันแบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันไปเลยจ้า บอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยไม่ตายก็ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะคะ คือแบบ อื้อหือ ดูดิ มีดแบบรอเจาะตัวแบบเต็มเลยนะ ทุกคนดูมีดดิโคตรน่ากลัว คือถ้ารอดเนี่ยบอกเลยว่าเกินไปมุยหรือเปล่าคะ <laughs> และนี่แหละคือแผนการของดิฉันนะคะ คือแบบมันน่ากลัวนะเว้ย คือแบบมันเป็นสูตรที่แบบน่ากลัวมากๆเลยอะ คือบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นตัวที่โกงที่สุดแล้วมั้ง เออ คือตั้งแต่ปอเล่นมานะคะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องไปเล่นแล้วค่ะ เพราะว่ามันโกงมากๆเลยนะคะ ดูดิ คือเราเนี่ยจะฆ่าใครก็ได้นะคะ เอาละค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่าขนาดนี้คือพอหรือยัง คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ ดูดิ โอ้โห คือแบบว่ามีดเนี่ยรอแทงเต็มเลยนะคะ หูย ช่างน่าสงสารจริงๆเลย พวกเธอเนี่ยฮะ <laughs> อุ้ยบอกเลยว่าสะใจจริงๆเอาละค่ะ จัดการมัน โห โอ้โห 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 หยุดนะ พวกแก จะไปไหนไม่ได้ เด็ดขาดเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก็คือว่าตอนนี้นะคะรุ่นพี่เนี่ยไม่ตายค่ะแต่ว่าไลบาลุแล้วก็โอซานะเนี่ยคือตายเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ดูสิคะมันมีคนจะหนีกลับบ้านค่ะแต่ว่าเราเนี่ยหืมแกคิดเหรอว่าแกจะได้กลับบ้านเฮ้อเฮ้อ ตายซะไม่มีทางได้กลับบ้านหรอกไอ้พวกบ้า กลับมานี่นะนี่แน่นี่อุ๊ย หยุดนะโอ้โหไม่ทันว่ะ มันกลับบ้านไปได้คนหนึ่งนะคะโอ้แต่ว่าเราเนี่ยเจอรุ่นพี่นะคะ รุ่นพี่ โอ้โห หน้าตาคือบอกเลยว่าโคตรแตกตื่นเลยอะนี่รุ่นพี่ถามจริงค่ะคือแบบหวานใจของรุ่นพี่เนี่ยนอนตายอยู่ข้างหลังนะคะไม่คิดจะเหลียวแลหน่อยเหรอคะรุ่นพี่ปะโถไอ้เราก็นึกว่ารุ่นพี่เนี่ยจะรักจริงนะคะเนี่ยแต่เปล่าเลยค่ะรุ่นพี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่โคตรจะเห็นแก่ตัวเลยนะคะเนี่ยหืมรุ่นพี่แล้วนี่คือศพของคนที่โดนลูกหลงไปด้วยนะคะก็ <laughs> ฉันขอแสดงความเสียใจด้วยนะแต่ว่าพอดีว่า มันเป็นวิชาที่ฉันเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้นะเพื่อนยากเอาละค่ะแล้วก็คนต่อไปที่เราเนี่ยอยากจะขึ้นไปรอนะคะคือผอ.ค่ะทุกคนผอ.นะคะปอจำไม่ได้แล้วว่าผอ.น่ะปอเคยลองไปหรือยังนะคะไหนเฮ้ย ดูสิว่าเราเจอใคร <laughs> เราเจอสภานักเรียนนะคะทุกคนไม่ทราบว่าพวกเธอจะไปไหนกันหรอจ๊ะไม่ให้ไปหรอกจ้ะ คิดหรอว่าพวกแกจะรอดจากฉันไปได้น่ะ <laughs> ก็คือบอกเลยว่าอย่าให้ยันจังนะคะต้องแปลงร่างเป็นร่างนี้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าจะไม่มีใครเนี่ยห้ามเราได้แน่นอนนะคะเป็นร่างที่โคตรน่ากลัวจริงๆนะคะ คือแบบ เหมือนพระเจ้าอะเอาดีปะปรึ๊ดอือหือท่าดีดนะคะท่าดีดเรียกมีดนะคะเอาละค่ะทุกคนพร้อมหรือยังหนึ่งสองสาม โอ้โห my god โคตรเท่อะ เท่โคตรโคตรอะเฮ้ยคือแบบปอชอบตัวนี้ว่ะเดี๋ยวนะผอ.อยู่ไหนนะสวัสดีครับเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 คือจะบอกว่าผอ.เนี่ยไม่ได้โดน skill เราเลยนะคะปกติคือแกจะไม่สามารถขยับตัวได้ไม่ใช่หรอ อย่านะ อย่า อย่านะ มาดูซิว่าเขาเนี่ยจะรอดไปได้หรือเปล่านะคะทุกคน บอกเลยว่ามีดเนี่ยเยอะขนาดนี้นะคะไม่น่าจะรอดไปได้นะคะทุกคนคิดว่าไงหรือว่ามันจะรอดวะมาดูกันค่ะทุกคนมาดูกันนะครับ เอาละค่ะพร้อมเลยเอ้ยเฮ้ยอืมหมันไส้ว่ะ ขอเพิ่ม อีกสักหน่อยแล้วกันนะพรึบ มา พร้อมหรือยังทุกคนหนึ่งสองสาม What What มันนั่งหน้าตาเฉยเลยอะ โอเคโอเค ฉันเข้าใจแล้วว่าแกเนี่ยมันเป็นอมตะจริงๆนะเนี่ย อุ้ย และนี่คือศพของสภานักเรียนนะครับทุกคนเป็นไงน่ากลัวปะโอ้โหโคตรสยองเลยนะคะ อุ๊ย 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 รู้สึกว่าพวกแกเนี่ยจะอยู่กันเป็นเกาะเป็นกลุ่มนะช่างหน้าเหมือนเขี้ยวจริงๆเลยอ่ะ นี่มันเขี้ยวจังเลยพวกแกจะหนีไปไหนกันเหรอจ๊ะ วันนี้ฉันน่ะคลั่งค่ะ กระหายเลือดนะคะทุกคนเอาละค่ะ หนึ่งสองสามอือหือ อือหือเท่ไปไหนก่อนเออโอ้โหนี่คือผลงานของดิฉันนะคะทุกคนบอกเลยว่า อำมหิตและน่ากลัวเหลือเกิน <laughs> เอาละค่ะทุกคนค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายยูฮู ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน